เทคโนโลยีเอนไซม์ Super Activate นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ในอุตสาหกรรมสุขภาพระดับโลก เทคโนโลยี Super Activate Enzyme ได้รับการวิจัยครั้งแรกในประเทศเยอรมนี และกำลังกลายเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่สุดในโลกอย่างรวดเร็ว เพราะได้สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ในการใช้งานทางการแพทย์ ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดจากเทคโนโลยีนี้ยังช่วยให้ผู้คนมีความก้าวหน้าครั้งใหม่ ในการรักษาโรคต่างๆ รวมถึงกระดูกและข้อต่อ เมื่อนำมาใช้กับการรักษาโรคกระดูกและข้อเทคโนโลยี Super Activate Enzyme จะช่วยให้สารอาหารซึมซาบเร็วขึ้น และมุ่งเน้นไปที่การส่งเสริมผลในบริเวณที่เป็นโรคช่วยให้ฟื้นตัวได้ตั้งแต่ต้นต่อให้ผลลัพธ์ทันทีหลายครั้งเมื่อเทียบกับวิธีการทั่วไป เทคโนโลยีนี้ช่วยให้ผู้ป่วยจำนวนมาก สามารถเอาชนะอาการของโรคข้อเข่าเสื่อมได้อย่างรวดเร็ว จึงช่วยลดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับข้อต่อและกระดูกของผู้ป่วย เม็ดฟูเป็นผลิตภัณฑ์แรกที่ใช้เทคโนโลยีเอนไซม์ที่กระตุ้นการทำงานขั้นสูงผสานกับสารออกฤทธิ์ Harpagoside ใน DEVILS คลอและสมุนไพรล้ำค่าที่ช่วยยับยั้งการอักเสบของไซโตไคน์บรรเทาอาการปวดอย่างรวดเร็วและป้องกันการอักเสบ จึงช่วยปกป้องเซลล์กระดูกอ่อนข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มความสามารถในการสร้างกระดูกอ่อนข้อใหม่ ชะลอกระบวนการ เสื่อมและปกป้องกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรงมัน ช่วยให้คุณเคลื่อนไหว มีความยืดหยุ่น และปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณ ด้วยเทคโนโลยีกระตุ้นเอนไซม์ขั้นสูงสารออกฤทธิ์ในโบคาจะได้รับผลกระทบจากเอนไซม์ในร่างกายเพื่อสร้างปฏิกิริยาทางชีวเคมี ดังนั้นกระบวนการดูดซึมจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ช่วยให้สารอาหารเข้มข้นลงบริเวณที่เป็นโรคทำให้มีอัตราการกลับเป็นซ้ำของโบคาอย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยความเจ็บปวดน้อยลงและสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น กระดูกเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่น